ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SoomnyVivii Channel สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง SoomnyVivii มันเสียงมันเพี้ยนผิดปกติวันนี้โอ๊ยโอ๊ยเก้าอี้มีล้อทุกคนเก้าอี้มีล้อ แล้ววันนี้นะคะ เราก็มาอยู่ในช่วงของสุมเปิดสุ่มอีกเช่นเคย อย่านะอย่า
<laughs>
สุมเปิดสุ่ม
อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ทำเองเลยอะ
หมดเลย
วันนี้จะมาสุ่มอะไรอีกอะ
อ๋อ วันนี้นะคะเราก็จะมาสุ่มกันในกล่องของ kimmy และมิกกี้นะคะ อ่านแอบอ่านชื่อเล็กน้อยเพราะว่าน้องอ่ะมีถึงสองตัวด้วยกัน
ใครซื้อให้
พี่ป๊อปค่ะ พี่ป๊อปซื้อให้
อ่าไม่ใช่เจ๊แป้งเหรอรอบเนี้ย
เพราะว่าเจ๊แป้งไม่ให้ซื้อเจ๊แป้งบอกว่าอยากได้ก็ไปขอพี่ป๊อปเองก็เลยเดินเข้าไป พี่ป๊อปซื้อให้หน่อย
เป็นอะไร
อ่อนก็เรียกว่าอ่อน
อยากเห็นแล้ว
นี่นะก็คือ kimmy กับมิกกี้ในวันนี้
วู
มาในธีมของหลางเหรินชาเป็นภาษาจีน
้ แปลว่าอะไรคะ
แปลว่ามนุษย์หมาป่า
เดี๋ยวก่อน
อืม
ก่อนจะแกะกล่องอะมีคัตเตอร์ยัง
ไม่มี ไม่ต้องมี
พี่แป้งเอาคัตเตอร์ให้หน่อยเร็ว
คิมคิมคิมโมจิวะอย่าถือดีๆถือดีๆถือดีๆ และนี่ก็คือคัตเตอร์ในตำนานนะคะ เรียกใครเข้ามาคะ เรียกเอาคัตเตอร์มาให้เฉยอ่ะแล้วมุมนี้นะคะ อาจจะเป็นมุมที่ทุกคนแบบแปลกใหม่ไปนะคะ เป็นมุมที่พี่แจงได้ใช้ไป <laughs> เราก็มาใช้บ้างเพราะว่าตั้งไฟเรียบร้อยแล้ว เรามาดูตัวละครกันก่อนดีกว่า
สวยมากเลย
ใช่แล้วค่ะทุกคนสวยมากเลย
ยังยังยังไม่เห็นเลย
นี่นะคะคือตัวของ kimmy นะคะ kimmy เป็นเด็กผู้ชายนะคะ ส่วนมิกิเนี่ยจะเป็นผู้หญิงนะคะ แล้วธีมในวันนี้ก็คือมนุษย์หมาป่า มันจะเป็นซีรีส์เทพนิยายที่เกี่ยวกับเรื่องที่มีมนุษย์หมาป่าอยู่ในเรื่องค่ะ เห็นไหม สุดยอดปะ
อืมน่ารัก
สวย
แล้วมันเป็นคู่ผู้หญิงผู้ชายเลยเหรอ
ใช่ คือน้องนะคะจะมาเป็นคู่กันเลย ก็คือตอนแรกก็จะซื้อแค่ตัวสองตัวมันไม่ได้ไงพี่
มันต้องเป็นคู่แต่ว่ามันมี
มันเป็นคู่
secret สองตัวนี่
ก็ต้องได้ทั้งสองตัวแล้วป้า มันมีสองสี่หกแปดสิบสิบสองอ่า
นะขอดู secret หน่อย
secret เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแบบนี้
เออ
เออ น้องนะคะ หน้ากล่องมีทั้งหมดสิบสองตัวใช่ไหมมีสิบตัวพี่แล้วมันได้มันไม่ครบคู่เลยจังเลย
ก็สิบสองตัวเป็น secret สองตัวไงก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้
มันต้องได้ดิพี่ secret ตั้งสองตัวเลยนะพี่
ไม่มันมี secret ตัวเดียว
<laughs> เราไม่พูดพร่ำทำเพลงเราเปิดเลยดีกว่า
ครับ
คิดว่าน่าจะมีถ่วงอีกแล้วนะคะ ในกล่องนี้เพราะว่ามันกรุกกริกซะเหลือเกิน
อืม
อ่าปาเป็นคนที่แกะกล่องไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าหน้าตาเราสวยอยู่แล้วจะไปแกะกล่องสวยเท่าไม่ได้
เออ
อ่าและตัวแรกนะคะนี่ค่ะทุกคนมีถ่วงจริงๆด้วย
เฮ้ยแต่ถั่วน่ารัก
ถ่วงเป็นสีม่วงนะคะ อืมหลางเหรินชาว่า หลางเนี่ยภาษาจีนแปลว่าหมาป่านะคะ เหรินแปลว่าคนนะคะ ชาแปลว่าการฆ่าหรือการตายนะคะ ก็ไม่รู้ว่ามันแปลว่ามนุษย์หมาป่าได้ยังไงเหมือนกัน รวมๆกันไปค่ะ ตัวแรกเราได้ก็คือ อันดาดาดัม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 ดั
เฮ้ยน่ารักมาก
ม ตัวนี้น้องเป็นอัศวินนะคะทุกคน อัศวิน อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ อุ้ยเป็น kimmy Knight นะคะ หรือว่าจริงๆแล้ว kimmy เป็นผู้หญิงเหรอพี่ นี่มาพร้อมกับดาบแล้วก็โล่ด้วยนะคะทุกคน แสดงว่า kimmy อาจจะเป็นผู้หญิงนะคะ แล้วมิกิอาจจะเป็นผู้ชาย หรอ
เออมิกกี้เป็นผู้ชาย kimmy คือผู้หญิง
ทำไมชื่อมันแบบ
เออ
สลับอ่ะ งงมากแม่
<laughs>
ตัวแรกนะคะก็เป็นนี้เลย อัศวินน้อยของเรา น่ารักจังเลยแม่จ๋า ฮาดาน
น่ารัก
น้องมาพร้อมกับการ์ดนะคะ ซึ่งการ์ดของน้องเนี่ยจะเป็นสีม่วงโทนเทพนิยายเลย นี่ ตัวที่สองนะคะ จะเป็นใคร secret หรือไม่ อ่าเราไม่เห็นการ์ดนะคะ ตัวที่สองนะคะ ก็คือน้อง
ดึงมาเลย
อันนี้เป็นน้องมิมิกิใช่ไหม
kimmy
อันนี้ kimmy อันนี้มิกิ
เออมิกกี้
มิกิมาในธีมของสาวชาวบ้านนะคะ สาวชาวบ้านผู้มากับแกะนะคะ ปังปังคิดว่าเรื่องนี้คือเรื่องเด็กเลี้ยงแกะไว้ทุกคน
อันนี้คือ kimmy ตัวผู้หญิงคือ kimmy
อันนี้เป็นใคร
ไอปางไอปางงงอันนี้คือคิมมี่
อันนี้อันนี้ใครตัว
kimmy วิลเลเจอร์มันคือ kimmy
ถ้าหัวทองก็คือมิกิ
ไม่ใช่มัน kimmy ทั้งสองตัวเลยอันเนี้ย kimmy คือผู้หญิงมิกกี้คือผู้ชาย
โอเค kimmy คือผู้หญิง มิกิคือผู้ชาย
เออ
โอเคโอเค
งง
งง งงไปหนึ่ง อ่า น้องมาในธีมของ เด็กเลี้ยงแกะนะคะ ไอ้เจ้า kimmy เป็นเด็กเลี้ยงแกะ พร้อมกับน้องแกะในมือ ดูดิทุกคน น้องอุ้มแกะได้ด้วย
เฮ้ยน่ารัก
น่ารักไหม จะได้เห็นมิกิไหมอะวันเนี้ย และตัวที่ได้นะคะก็คือ
มิกกี้ คิมมี
คิมมี่ kimmy ในเรื่องอะไรนี่
หนูน้อยหมวกแดงเปล่า
ได้หน้ากล่องเลยพี่แจงหน้ากล่องเลย
เป็นวิชค่ะ เป็นแม่มด
อ่า kimmy เป็นแม่มด kimmy จ้ามิกกี้ยังไม่ออกเลยนะคะ ออกแต่ kimmy นะคะ
มิกกี้อาจจะอยู่แบบข้างหลังหรือเปล่า
secret แหละตัวเนี้ย ตัวเนี้ย secret เลย โอ้ตัวนี้ค่อนข้างใหญ่เลยทุกคน และตัวที่เราได้มาก็คือ ปาดผิด ต้องใช้กรรไกรหั่นเลย และตัวที่เราได้มาก็คือ อุ๊ย
คิมมี่
อุ๊ย kimmy kimmy เซอร์ คือพี่ปางกับพี่แจง พี่แป้งทุกคนในกลุ่มนี้นะคะ ชอบในการดูหมอมาก
คิมมี่เซียมาเซีย
เซอร์หรือเปล่า หนูอ่านเซอร์แล้วกัน
เซีย S E E R คือเซีย
เซอร์ไม่ได้หรอ
เซียคือไม่ใช่ เซียคือนักพยากรณ์มันคือ kimmy เซียนะคะ
คิมมี่เซอร์ครับ
อันนี้น่ารัก อันนี้งานดีนะคะ คิมมี่เซีย
โอ้ยดีมากดีมากดีมาก คิมมี่เซอร์
เซีย
อย่าบอกนะว่าข้างหน้าเขาหมดเป็น kimmy อ่ะ
ใช่ พี่ว่าข้างหน้าเป็น kimmy ข้างหลังเป็นมิกกี้
งั้นรออีกรออีกตัวหนึ่งแล้วกันถ้าอีกตัวหนึ่งยังเป็น
เออมา
kimmy อยู่ แสดงว่าข้างหลังต้องเป็นมิกิแล้วล่ะ
เออ ข้างหลังเป็นผู้ชายล้วน
แล้วคือข้างหลังก็คือ ถ้าตัวนี้ต้องได้ secret แล้ว ถ้าเกิดว่ามันจะเป็น kimmy ตัวสุดท้ายนะ
เฮ้ย ไม่แน่ ข้างหลังจะเป็น secret สักตัวหนึ่งก็ได้
อ่า
ไม่เห็น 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 ไม่เห็น
และตัวที่ได้ก็คือ น้อง เฮ้ยเฮ้ยมิกกี้ มิกกี้มนุษย์หมาป่า
เย้ มิกกี้ White Wolf King นะคะวันนี้แม่มิกกี
อุ้ยน่ารักอ่ะพี่
้
น่ารักอ่ะหล่อนะเนี่ยจริงๆแล้ว
หล่อมาก
น้องคู่กับใคร น้องคู่กับ คิมมี่เซอร์ค่ะ
เซีย
คิมมี่เซียนะคะ คิมมี่เซีย น่ารักจังเลย
น่ารักมาก
ผ่านไปแล้วห้ากล่องนะคะ ไม่ผิดหวังเลย
อ่า
สวยทุกตัว อ่า แล้วตัวต่อไปนะคะ แล้วตัวต่อไปก็คือ นี่เลย หมาป่ากับเด็กเลี้ยงแกะ
เฮ้ยน่ารัก
น้องก็คือหมาป่าในเรื่องของหนูน้อยหมวกแดง เด็กเลี้ยงแกะเออ
เด็กเลี้ยงแกะ
พูดผิด พูดผิดนิดเดียวเอง นี่
มิกกี้ werewolf นะคะ
werewolf ครับ werewolf
นี่เขาคู่กันเขาก็ต้องคู่กับวิลเลเจอร์
คือน่ารักมากทุกคน มันน่ารักตรงไหนรู้ปะ คือน้องอ่ะ นี่เห็นปะหิ้วแกะเว้ย
เออ
น่ารัก น่ารักมาก นี่ แล้วคือเราไม่ต้องต่อเองนะคะ คือเขาต่อมาให้เราเรียบร้อยแล้วด้วย น่ารักว่ะพี่ น่ารัก น่ารักเลย อืม ถ้าเกิดว่านะ มีหมาป่าหล่อขนาดนี้เนาะ ผมเด็กเลี้ยงแกะก็ได้
โอ้ย
อ่าดิกี้โกหก ตัวต่อไปนะคะ เป็นตัวที่เจ็ดแล้วใช่ไหม ตัวที่เจ็ดแล้วพี่แจง มีแค่สิบตัว
เท่าไหร่เนี่ยทั้งหมดเนี่ย
ประมาณพันพันเท่าไหร่สองพันกว่ากว่า
อืม
ไม่ไม่ไม่แรงเท่าตัวซีรีส์ดังๆนะ แต่มิกกี้กับ kimmy kimmy มิกกี้เนี่ยก็ก็ดังอยู่นะ พอตัวเลย ปังเนี่ยประมาณนี้เลย
ไม่อันนี้ยังไม่ดัง
ต้องแบบไหนพี่
ดัง ปังเนี่ยดัง
อ๋อนั่นดังเลย
อืม
ดังจริง อืมต่อไปนะ ตัวนี้ใหญ่ ใหญ่เลย ปางคิดว่าต้องเป็น secret อย่างแน่นอน
เฮ้ย เอาอะไรมามั่นใจครับ
เอาผ้าคลุมมามั่นใจครับ
ไม่ใช่แล้วเนี่ย เห็นผ้าคลุมก็ไม่ใช่แล้ว
มันก็คือ
เฮ้ย
มิกกี้โค้ดโค้ดโกสมิกกี้ ghost นะคะมิกกี้ ghost ใช่มิกกี้
เฮ้ย
ghost พี่อย่ามาเฮ้ยบ่อยตกใจ อย่าเฮ้ยนาน มันคือมิกกี้ ghost นะคะทุกคน
อ๋อเขามีหน้ากากแล้วคือตอนแรกที่งงก็เพราะว่าแบบมิกกี้โกดอะมันเป็นตัวนี้ใช่ไหมคะ ตัวสีดำๆที่ทุกคนเห็น
อืมใช่
แล้วแต่ตัวที่มันออกมาคือมันมีหน้าไงทุกคนอื่นก็เลยงงว่าเอ้าตัวอะไรวะ
เออ ก็คือน้องนะคะ
นึกว่า secret โถเอ้ย
มีหน้ากาก
คือน้องมีหน้ากากแยกออกมาอีกทีนึง
มีหน้ากากมีหน้ากาก มีหน้ากากมีหน้ากาก เอ้ยหน้ากากคือน่ารักนะพี่ คือมิกกี้เนี่ยนะคะ จุดเด่นของเขาคือ ไม่ว่าจะซีรีส์ไหนเนี่ยเขาจะมี prop ที่แบบว่ามีนู่นนี่นั่นมาให้ใส่ตามหัวตามหน้าตลอด
อ่า
อ่า เรามาใส่หน้ากากให้น้องก่อน นี่เลยน่ารักไหม
คู่กับตัวนู้น
ใช่เหรอ คู่กันเหรอ
ใช่ใช่ คู่กับอัศวิน
คือจะบอกว่าซีรีส์นี้นะคะ รายละเอียดดีมาก ไม่ว่าจะเป็นผ้าคลุมขนหรือว่า prop ต่างๆ คือดีมาก เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ รายละเอียดของผ้าคลุมของทั้งสองตัวนะ เหมือนผ่านการต่อสู้มาเป็นเวลานานนะคะ มีรอยรายละเอียดการขาดกันอะไรเล็กน้อยเออ
มีความขาดด้วยนี่
เห็นไหม คือสวยนะคะ สวยเลย ดาบก็คือวายวัว
ปิดก่อน
และตัวที่แปดนะคะ เราจะเปิดกันเลย แบบไม่พูดพร่ำทำเพลง ว้าวสำหรับน้องๆที่จะไปซื้อกล่องสุ่มมานะคะ แล้วก็เปิดเนี่ย ถ้าเกิดน้องๆจะใช้คัตเตอร์หรืออะไรเนี่ย ต้องระวังมือกันด้วยนะ เพราะว่าคัตเตอร์มันบาด
ปะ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 
ไม่ให้เล่นมุกเลย ไม่กะให้เล่นมุกเลย อ่ะ ตัวนี้ไม่ใหญ่มากนะคะ อาจจะเป็น kimmy ก็ได้นะ และตัวที่ออกก็คือดัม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 ดั
เฮ้ย น่ารัก
ม นี่ก็คือ kimmy นะคะ kimmy นายพรานนะคะทุกคน kimmy นายพรานเว้ย น่ารักจริงๆทุกคน kimmy hunter นะคะ มาคู่ต้องมาคู่กับตัวไหน
มิกิวูฟบิวตี้ยังไม่ออกนะคะตัวนี้
โอ้ยยังไม่ออกว่ะยังไม่ออกยังไม่ออกแต่น่ารักน่ารักเดี๋ยวตัวที่ยังไม่ออกไม่มีคู่อยู่นี้ก่อนเนาะอ่ะเดี๋ยวโชว์ให้ดูก่อน
อ่า
รายละเอียดนะคะ ก็จะมีแบบว่าเสื้อผ้าน้องก็จะเหมือนมีรอยปะเล็กน้อยนะคะ แล้วก็จะมีปืนด้วยนะ ปืนคู่ใจ
อืม น่ารัก
เขาต่อมาให้หมดแล้วนะคะ ก็คือหยิบออกมาก็เป็นแบบนี้เลยเหลือแค่สองกล่องเองอะทุกคน
สีเขียนไหมเนาะ
ตัวนี้หนัก ตัวนี้เบา เอาตัวเบาก่อน secret ต้องออกแล้วครับ คือ secret มีถึงสองตัวด้วยกันนะคะ แต่ปังไม่ได้สักตัวนี่ก็งงนะ เอาจริงๆ
อุ้ยน่ารัก
อุ้ยน้องเหมือนผู้หญิงเลยทุกคน นี่น้องมาคู่กันนะคะ เป็นมิกกี้ Wolf Beauty
Wolf Beauty จริงๆแล้วมันเป็นผู้หญิงหมดเลยหรือเปล่า
อาจจะใช่แต่แบบว่าซีรีส์นี้ทำแบบว่าแบ่งเป็นชายหญิงไว้ไง
นี่นะคะ คู่กันน่ารักมาก
น่ารักน่ารัก
Wolf Beauty กับนายพรานนะคะ แต่จริงๆแล้วจุ๊บแจงคิดว่าน้องเนี่ยน่าจะเป็นผู้หญิงเหมือนกันนะคะ แต่แค่คนละชื่อเฉยๆแค่นั้นเอง
อืมอืมใช่ใช่ใช่เป็นไปได้เป็นไปได้และตัวสุดท้ายนะคะ พี่แจง มีแค่เต้าสองตัว
ไม่เป็นไรถ้าเราได้ secret ตัวนู้นก็จะไม่มีแบบคนคู่ด้วยไง
ไม่ออกจากตัว
อืม ทำใจ
แล้วตัวที่ได้ก็คือ
ตั้งแต่เปิดมาใครได้ secret บ้างไหม
มีพี่โอปอ มีพี่แป้ง มีพี่แจง พอ
<laughs>
แล้วปางอะ ปางไม่เคยคิดจะได้กับเขามั่งเลยเหรอ ตัวแรกมันต้องมาในกล่องนี้แล้วป่ะ และกล่องนี้นะคะ ก็เป็นกล่องสุดท้ายในที่นี้และไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ที่ร้านก็หมดแล้วด้วยเช่นกัน
เออ คือถ้ามันไม่ secret มันก็จะได้เป็นตัวนี้นี่นี่มาตัวนี้เห็นปะมิกกี้ The Lord of Wolf
The Lord of the Ring
แต่ถ้าไม่ได้ตัว The Lord of Wolf ก็คือจะเป็น Secret โชว์ไปเลย
และ
โชว์ให้เขาเห็น
ตัวที่ออกก็คือ
ฮึบ
ปุ้ม The Lord of War
ไม่ได้ secret อ่ะ น้องจะได้คู่กันไงโถเอามาตั้งโชว์คู่กัน
เห็นหมาป่าน้อยไหมคะ หมาป่าน้อยนะคะ อยู่ตามตัวน้อง นี่ รวมถึงผมนะคะ ดูความผมของน้อง และแต่ละตัวนี่ก็คือหนักมากนะคะ สามารถยืนด้วยตัวเอง
เฮ้ยงานดีงานดีอยู่
นี่เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย
คืออันนี้ก็จะมาอยู่คู่กันเด้อ
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับ kimmy มิกกี้หลางเหรินชาของปาง ในเซตที่มีหมาป่าแล้วก็ตัวละครคู่กัน ทุกคนคิดว่าไงคะ ถูกใจหรือเปล่า ชอบหรือเปล่า ถ้าชอบยังไงอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะสำหรับวันนี้การเปิดสุมเปิดสุ่มของปางก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ปางก็จะไปนอนกอดน้องๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของ SoomnyVivii ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย